Don't lose your temper so, so, so quickly.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรารายการเกษตรน่ารู้นะคะ วันนี้เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
เราจะมาให้ความรู้จักการเกษตรค่ะ วันนี้เรื่องอะไรคะคุณแต้ว
ก็เกี่ยวกับวัชพืชนะคะ คุณนี้คุณปานค่ะ วัชพืชนะคะก็คือเป็นพืชที่ขึ้นเองโดยตามธรรมชาตินะคะ โดยที่ผู้ดูแลจะไม่ต้องการ ส่วนใหญ่ไม่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจนะคะ หรือมีน้อยค่ะ มักสร้างความเสียหายให้แก่พืชเศรษฐกิจของเรานะคะ โดยที่จะแย่งอาหารไปจากพืชหลักที่ปลูกค่ะ
แย่มากเลยนะคะ ชาวนาบางท่าน
ใช่ค่ะ
จะกำจัดพวกวัชพืชได้อย่างไรคะ
ก็ตัวอย่างเช่นนะคะ ก็คือการไถกลบหรือการใช้สารเคมีหรือเป็นปุ๋ยทางชีวภาพนะคะ
ค่ะวัชพืชแบ่งได้หลายประเภทนะคะ คือวัชพืชใบแคบค่ะ
ตัวอย่างเช่นก็คือก็คือหญ้าขนนะคะ
วัชพืชใบกว้างนะคะ คือผักผักขมค่ะ แล้วก็วัชพืชประเภทสาหร่ายนะคะ
ค่ะวัชพืชประเภทสาหร่ายนะคะตัวอย่างพวกสาหร่ายไฟมาดไฟนะคะวัชพืชประเภทเฟิร์นนะคะพวกผักแว่นค่ะแล้วก็ยังมีวัชพืชที่เป็น พืชอันตรายนะคะคือ
กำแยช้าง
ลำไยช้างค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมารู้ทำความรู้จักเกี่ยวกับลักษณะ
แล้วก็ที่อยู่ค่ะ
ค่ะเราจะได้รู้กันนะคะว่าผักพวกนี้หรือว่าพืชพวกนี้เป็นวัชพืชหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ ไปติดตามชมได้เลยค่ะ
วัชพืชใบแคบหรือวัชพืชตระกูลหญ้านะคะ มีลักษณะที่สำคัญคือใบมีลักษณะเรียวยาว เส้นใบขนาน มีลิ้นใบ ลำต้นกลมกลวง มีข้อและปล้อง มีทั้งวัชพืชอายุปีเดียวและหลายปีนะคะ ตัวอย่างเช่น หญ้าขน เป็นหญ้าสะเทินน้ำสะเทินบก มี ขึ้นตามดินแฉะชื้นและเจริญงอกงามลงน้ำหรือขึ้นตามชายน้ำ กาบใบและข้อมีขนยาวฟู เห็นได้ชัด ด้วยตาเปล่า ต้นสูงพอๆกับ หญ้าปล้อง และมักขึ้นปะปนกัน ใบกว้างกว่าหญ้าปล้อง ช่อดอกแตกเหมือนหญ้าชันอากาศแต่ดอกใหญ่กว่า และสีเขียวคล้ำปนดำ มากกว่าหญ้าชันอากาศ ดอกพองเนื่องจากติดเมล็ดได้ดี ออกดอกประมาณเดือนสิงหาคมนะคะ
ต่อไปนะคะ เป็นวัชพืชใบกว้างค่ะ มีลักษณะสำคัญคือ ใบมีลักษณะกว้างกว่าพืชใบแคบ เส้นใบเป็นร่างแห มีทั้งใบเดี่ยวและใบประกอบ ลำต้นมีทั้งกลมและเหลี่ยมนะคะ ตัวอย่างคือผักโขม เป็นพืชอายุฤดูเดียว ต้นสูงประมาณ สิบห้าถึงห้าสิบ เซนติเมตร และมักแตกเป็นร่องยาวๆ ลำต้นกลมสีม่วง หรือแดงปนเขียว ใบรูปไข่เรียงกันแบบสลับ และมักแตกยอดระหว่างก้านใบกับลำต้น ใบยาว สองจุดห้าถึงเจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะคะ กว้าง หนึ่งจุดสองถึงสี่ เซนติเมตรค่ะ ก้านใบยาว สองจุดห้าถึงหก เซนติเมตร ดอกเล็กสีม่วงปนเขียว ไม่มีก้าน ติดอยู่เป็นกระจุกรอบแกนกลาง เป็นช่อยาว ช่อดอกยาว สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร เมล็ดสีดำเกือบน้ำตาล เป็นมันในหนึ่งดอกมีเมล็ดเดียว ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด เป็นวัชพืชขึ้นทั่วไปไม่ชอบที่แฉะหรือมีน้ำขังนะคะ ต่อไปเป็นวัชพืชแบบสาหร่ายค่ะ เป็นพืชชั้นสูงประกอบด้วยวัชพืช หลายตระกูลและเป็นวัชพืชน้ำทั้งสิ้น เช่น สาหร่ายข้าวเหนียว สาหร่ายกุงชโด สาหร่ายเส้นด้าย เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีสาหร่ายที่เป็นพืชชั้นต่ำ ที่มีส่วนทำหน้าที่คล้ายลำต้น เป็นสายยาวคล้ายข้อตรง ข้อจะมีแขนงแตกออกไปรอบๆ เช่น สาหร่ายไฟ สาหร่ายไฟนะคะ ไม่ใช่ไม้ดอก แต่เป็นพวกสาหร่ายขึ้นตามน้ำจืดทั่วไป ลำต้นกลมๆ เล็กๆ มีใบเป็นเส้นอยู่รอบๆลำต้น เป็นข้อๆตามใบยอด จะมีไข่เป็นเมล็ดกลมๆ สีเหลืองติดอยู่ใต้อวัยวะตัวผู้ เป็นเมล็ดกลมๆ สาหร่ายไฟมีกลิ่นคาวแรงมากเลยนะคะ ขึ้นใน นาข้าวอย่างหนาแน่นมาก และมักรัดต้นข้าว กล่าวกันว่า มีสาหร่ายไฟขึ้นที่นั่นตอนกลางวันแดดจัดน้ำจะร้อนกว่าในนาที่ไม่มีสาหร่ายไฟนะคะ
วัชพืชประเภทต่อไปนะคะคือวัชพืชประเภทเฟิร์นเป็นกลุ่มพืชที่มีโครงสร้างภายในที่ผุและทำหน้าที่ต่างๆเห็นชัดมีระบบท่อลำเลียงสืบพันธุ์ได้ทั้งแบบมีเพศและไม่มีเพศใช้สปอร์ในการขยายพันธุ์ค่ะตัวอย่างคือผักแว่นผักแว่นจะเป็นพวกเฟิร์นชนิดหนึ่งนะคะที่ขึ้นในน้ำหรือตามดินแฉะๆหากเป็นดินแฉะๆรากจะหยั่งดินตื้นๆหากที่ที่มีน้ำจะลอยน้ำนะคะเช่นในนาข้าว ใบเป็นสี่แฉกก้านยาวไม่มีดอก มีแต่สปอร์ซึ่งเป็นก้อนแข็งๆสีดำค่ะคล้ายเมล็ดถั่วเขียวออกเป็นช่อที่โคนก้านใบพบทั่วไปใบใช้รับประทานเป็นผักค่ะ สุดท้ายนะคะคือพืชอันตรายตัวอย่างคือตำแยช้างตำแยช้างเป็นพืชล้มลุกสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะใบเป็นแฉกสามถึงห้าแฉกค่ะตามขอบใบและก้านใบมีหนามขึ้นตามที่ ในป่าทึบที่มีแสงสว่างปานกลางค่ะแต่ถ้าเป็นป่าดงดิบต้นตำแยช้างจะไม่ขึ้นนะคะตำแยช้างจะขึ้นรวมกันอยู่เป็นดง เป็นต้นไม้ที่มีพิษชนิดหนึ่งค่ะกล่าวคือเมื่อเดินป่าหลงเข้าไปกระทบกับต้นตำแยช้างผิวหนังตรงส่วนที่ไปโดนจะเกิดอาการอักเสบปวดร้อน เหมือนโดนน้ำร้อนลวกทันทีค่ะอาการจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับว่าไปกระทบถูกมันมากหรือน้อยด้วย วิธีแก้ที่ดีนะคะก็คือเมื่อโดนพิษของตำแยช้างควรใช้ที่พึ่งค่ะเช่นยาหม่องทาตรงบริเวณปวดแสบปวดร้อนอาการจะค่อยทุเลาค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมได้รับความรู้แล้วนะคะ ว่าพืชชนิดไหนเป็นเป็นวัชพืชนะคะ และพืชชนิดไหนเป็นพืชอันตรายค่ะ
ค่ะพวกเราสามคนขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ